ครับการกลับมารอบนี้นะครับจะไม่ผอมจนลีนนะครับ จนเห็น หน้าตอบนะครับตอนนี้ก็คือพยายามทำให้แก้ม ไม่ตอบละนะครับก็เพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับก็คือกินนะครับกินอย่างเดียวนะครับการออกมาส่วนการออกกำลังกายก็คือลดลงมานิดนึงนะครับ แต่ก็จะไม่ลดลงมากนะครับ ยุ่งนะครับ ยุ่งเยอะ โอเคจะไม่ลดลงมากนะครับ แต่ก็ ลดลงจากเดิมน่าจะประมาณสัก 10% นะครับก็ตอนนี้วิดพื้นยังกลับมาได้ไม่ 100% นะครับเมื่อคืนก็ทำเซตแรกไป75ครั้งเซต2 60และเซต3ที่40ครั้งนะครับไม่ถึง50นะครับแต่วันก่อนทำได้นะครับ ยังสภาพร่างกายยังกลับมาไม่เต็มร้อยนะครับเราวิดพื้นก็คือหยุดยาวไปน่าจะประมาณเกือบ2อาทิตย์ได้นะครับตอนนี้ก็กลับมาได้3วันละนะครับ สภาพร่างกายก็จะเป็นแบบนี้นะครับถ้าดูจากเสื้อภายนอกก็คือจะเห็นเสื้อมันจะมีข้อนิดนึงนะครับแต่จะไม่มากแบบเดิมนะครับ ส่วนข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะไม่ผอมแห้งแล้วนะครับ จะต่อไปก็จะเป็นแน่นขึ้นนะครับแล้วก็จะดูตันๆขึ้นนะครับ จะดูแบบนี้นะครับ จะไม่ผอมแห้งนะครับไม่ชอบลักษณะนั้นนะครับก็ตอนนี้ก็คือเพิ่มการกินนะครับเพิ่มปริมาณกับแล้วก็เพิ่มข้าวนะครับข้าวก็คือกินปกตินะครับก่อนที่เราจะลดลง 10-20% ต่อมื้อตอนนี้ก็คือกลับมากินปกติหรืออาจจะมากกว่าปกตินิดนึงนะครับ ก็เป็นแป้งนะครับส่วนใหญ่คนออกกำลังกายไม่ค่อยกินแป้งครับแต่ผมจะกินแป้งนะครับ ส่วนโปรตีนก็ คงเดิมนะครับ แต่ตอนนี้ชอบมันนะครับสภาพก็จะเป็นแบบนี้ จะไม่ผอมละนะครับจะตันดูจะตันๆแน่นๆขึ้นนะครับยุงเยอะนะครับด้านข้าง แบบนี้นะครับ แขนจะดู ไม่รู้ว่าจะดูใหญ่ขึ้นหรือเปล่านะครับแต่ผมว่ามันดูใหญ่ขึ้นนะครับ แขนก็จะไม่ มันจะมีคลื่นนะครับ มันจะไม่เป็นเนียนนะครับ จะ เป็นมัดกล้ามนะครับ คือความเรียบเนี่ยมันมีนะครับแต่มันจะเป็นมัดกล้ามขึ้นนะครับก็คือมีการปูดโปนนะครับของอย่างของเส้นเลือดเหมือนกัน โอเคใครอยาก ได้หุ่นแบบนี้ก็มาออกกำลังกายกันนะครับอย่างน้อยก็ เพื่อสุขภาพของเรานะครับ ก็หลังจากหายป่วยไปนะครับหยุดไป9วันถึงเกือบอาทิตย์นะครับ อาทิตย์กว่านะครับ ตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะครับ วิดพื้นก็เริ่มได้3วันแล้วนะครับ ก็ ยังไม่ 100% นะครับอาจจะได้แค่ 80% เท่านั้นนะครับ โดยเฉพาะเซตที่3นี้ได้ไม่ถึงครึ่งนะครับ โอเค ก็ออกกำลังกายกันนะครับเพื่อสุขภาพที่ดีนะครับและ ผลตอบแทนก็คือรูปร่างนะครับที่ดีเช่นกันนะครับ โอเคขอตัวไปก่อนครับ